สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะครับ <coughs> ผมหลังจากที่เรารอมาเนิ่นนานครับผมของก็มาส่งแล้วครับผมเหลือแค่ดาบเท่านั้นผมที่ยังไม่มาส่ง วันนี้เราจะมารีวิวคอสเพลย์ agatsuma zenitsu กันครับผม ตัวนี้ผมก็ใส่ลองใส่ดูแล้วนะก็ใส่ได้ใส่สบายดีนะครับเดี๋ยวผมจะใส่โชว์ด้วย ขออนุญาตถือกล้องครับผม มาดูเซตแรกกันเลย อันนี้ก็เป็นฮาโอรินะครับผมหรือเสื้อคลุม นะครับ แล้วต่อมาก็เป็นชุดหน่วยนะครับผมแล้วก็ ชุดหน่วยเนื้องานค่อนข้างดีเลยนะครับผม เป็นงานค่อนข้างดีแล้วก็เสื้อหน่วยนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นวิกผม วิกผม ตัวนี้ต้องเอาไปแต่งเองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเข็มขัดตัวนี้เป็นงานกับหนังครับผมอย่างดีแล้วก็ตรงนี้เป็นเหล็ก ก็ตรงนี้เป็นหุ้มขานะครับผมปลอกขา แล้วก็กางเกง นะครับผม ก็นี่ รองก็จะเป็นรองเท้านะครับผมซื้อมาครบเซตเลย ก็จะมีถุงเท้า นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาภายในราคา 2,000 กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นราคาที่ ก็จะว่าแพงก็แพงจะว่าถูกก็ถูกเนี่ยสำหรับบางคน นี่ประมาณนี้อันนี้ผมซื้อมาในไซส์ XL นะครับผมอันนี้ผมซื้อมาเผื่อตัวใหญ่เลยตัวโตเลย ต้องซื้อมาเผื่อไว้นะครับ รองเท้าผมซื้อเบอร์ 41 นะครับผม ซื้อเผื่อไว้เหมือนกัน เนื้องานรองเท้าตรงนี้จะเป็นไม้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าพันกับโฟมนุ่มๆนะครับผม ผ้าพันกับโฟมนุ่มๆ ผมเคยบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ เห็นหน้าผมใช่ไหมแต่ผมเปลี่ยนใจดีว่ะมันเขาเรียกว่าไงไม่ค่อยอยากจะ เปลี่ยนหน้าเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมา ใส่ให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ตัวดาบเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีประมาณเดือนหน้ากลางเดือนหน้าอะไรประมาณนี้ดาบเขายังไม่ส่งมาส่งได้เดือนหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วนะครับผม โอเคแป๊บนึง โอเคใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นไงบ้าง โอ้มันบังนิดนึง นี่ผมที่ผมบอกไปนะมันยังไม่เขายังไม่ได้ค่อยได้เซ็ตไม้ ต้องตัดหน้ามานิดนึงของผม นี่แหละใส่นี่ก็เท่เหมือนกันนะ นี่โดยรวมประมาณนี้ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม มองไม่ค่อยเห็น ขออภัยด้วยครับผมที่สภาพห้องอาจจะไม่เป็นแบบที่ดู ผมอยู่ห้องยาย ผมไม่ได้มาอยู่ห้องผมนะครับผม ชุดใหญ่ไปหน่อยนะ เฮ้ยผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวมีอะไรผมจะอัปเดตนะครับผม ไม่แน่พรุ่งนี้ผมอาจจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับอันนี้เพิ่มก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง agatsuma zenitsu พูดต่อไป agatsuma zenitsu อย่าลืมติดตามนะครับผม กดตรงไหนวะ ลำบากชิบหาย